เฮ้เป็นไงครับสวัสดีครับ กระตุกแล้วเนี่ยผมอัดด้วยแฟลชอะก็มันกระตุกอย่างนี้ เอ้ยทำไมมันถึงมีแค่
Get your game face on, buddies.
3 คน ปกติต้องมี4คน
Okay, great. Now get that thing to the vault door.
โอเค อุ๊ยมีคนอยู่ด้วย คุณนายอย่าเพิ่งบุกนะ อันนี้เคง ไปไปไปเร็ว
Stop it! Don't kill civilians.
เร็วสิ เฮ้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีปลอมเสียงใช่ไหม ถ้าเสียดายเกมนี้มันลากตัวไม่ได้นะ มันลากตัวไม่ได้ หาลากตัวได้นี่ จะอยู่ไหม โอเคไม่มีกล้องวงจร โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวพร้อมนะเตรียมตัวพร้อมนะพวกนาย โอเค ปืนพร้อม โอเค ชาร์จอะไรพร้อมหมด เอานะ ปึ๊บ หมอบลง
Get down on the ground.
หมอบลงหมอบลง
Get down.
เร็ว หมอบสิ
Down. Get down.
หมอบดิวะ ดีมาก
That hostage is going to slow the cops down.
ทุกคนเข้ามาข้างในเร็ว ได้ยินไหมเนี่ย
Down on the ground.
หมอบลง
Control yourself now.
เหมือนยิงตัวประกันไปหมอบ ลง
Down, all of you.
Damn it.
On the ground,
หมอบ
Now we go the painful way.
people.
มาก่อนมาก่อน หมอบลง
Stay down.
แค่นี้แหละ ไปดีกว่า
20 and counting. Cops imminent.
ไปขัดสองก่อนโอเคโอเคโอเค
Nice. Now start her up.
พร้อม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 
Here we go. We should be through in a couple of minutes.
กระสุนอยู่ไหนเมื่อกี้โอเคเก็บแล้ว และ
Get down on the ground.
หมอบลง
Get down.
มัดแม่งข้างนอกนี่แหละ เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็ว สกัดเครื่องไว้นะ จำไว้ก่อนเดี๋ยวเฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว มัดหยิบไว้ก่อนเดี๋ยวให้พาไปบ้านเร็ว
Here come the cops.
ตำรวจมาแล้ว ยิงดิยิงดิ ทำอะไรอยู่บุกนอกเลยบุกนอกเลยบุกนอกเลย คุยกับบอทด้วยเอาดิ
More cops on the way.
มาแล้ว เฮ้ย ตายเนี่ยเก็บกระสุนก่อนแป๊บนึงเอ้ยกลับไปก่อนกลับไปก่อน เปิดนี่เปิดนี่ เดี๋ยวตำรวจมันก็คงมาแก้ให้เอง แต่เราแก้เลย สกัดไว้ก่อนสกัดไว้ก่อนสิมาเปิดนี่ก่อนโอเคเผื่อมีทางลัดแก้ไม่ทัน กระสุน ตรงกลางมีใครยืนนะ
Stay down, everybody.
หมอยหมดนะ เฮ้ย
Hands where I can see them.
เฮ้ยเอ้ยหยุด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  คีย์การ์ดจะเปิดกล้องวงจรก่อน ดักจับเลยมั้ยเอ้ยกล้องวงจรอยู่ไหนวะ สกัดไว้ก่อนเพื่อนสกัดไว้ก่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Hands up, head down.
หมอบลง เออ เกาะยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ ไม่ใช่เกาะแน่นเกาะก็โอ้โหเยอะเยอะเยอะนะเยอะเยอะ เล็งหัวแล้วเล็งหัวแล้วเล็ง แล้ว กระสุนแป๊บกระสุนแป๊บ เอาแต่เลือดมาไม่เอากระสุน กระตุก กระตุกอะไรเนี่ยอะไรขึ้นหน้าจอครับโอเครู้สึกว่าบอทอ่ะหากล้มแล้วมันสามารถล้มได้เรื่อยๆแต่เราเล่นเนี่ยสามารถล้มได้3รอบครับ เฮ้ยเครื่อง นี่ยังรอกระโดดมาผ่ากระจกเลยไอ้หานี่ อ้าวเครื่องเริ่มเองอ๋อลืมไปเราอัปเกรดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเครื่องก็ทำงานเองอัตโนมัติ โอเค อยู่ครบนะ ปล่อยการตังบุกนอกเลยดีกว่า
Get down on the ground.
โอเคโอเคโอเคยิงสิกัดไว้โล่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 ข้าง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วหัวไว้หัวไว้เล็งหัวไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยหลังหลังหลัง นั่นนั่นนั่นตรงนั้นตรงนั้นไว้นึง โอ้ยหาดิ ขอกระสุนหน่อยกระสุนหน่อยกระสุนหน่อยครับกระสุนหน่อยครับ ไม่มีนะเอ้ย เอาเฮ้ยเครื่องหยุดแป๊บนึงแป๊บนึงเครื่องหยุดเครื่องหยุดตำรวจแม่ นี่เห็นใครแวบวิ่ง หมอบลง หมอบลง โอเคขอแก้เครื่องแป๊บนึง โอ้ได้แล้ว แก้แป๊บเดียวเองอะไรเนี่ยดีละ บุบแป๊บนึงแป๊บนึง สกัดไว้สกัดไว้สกัดไว้อย่าถอยดิอย่าถอยดิหลบหลังรถหลบหลังรถก่อนอย่ากระจกรถไม่มีประโยชน์นะโอเคโอเคหลังหลังหลังต้นไม้ต้นไม้ มา ตรงรถมาแล้ว ประมาณ9 นาฬิกาประมาณ9 โมงพอดีอ่ะโอเคทางนั้นแหละ โอเค โอเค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  ไม่ตายใช่ไหมฮึบ มีใครยืนนะมีใครมาแก้เครื่องโอเคโอเคทุกอย่างปกติ รถตำรวจเห็นแวบๆนี่ไง แสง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 โอ้โล่โล่โล่เดี๋ยวรอเริ่มเพิ่มก่อน เร็วเร็ว3 2 1โอเคบุก ไกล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 ไม่ทักไกลไม่ทัก กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนแป๊บแป๊บกระสุนแป๊บอย่ายิงดิโอ้ได้จริงอย่ายิงดิยิงทำไมยังไม่พร้อมเลยเดี๋ยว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 เพื่อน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 ใจเย็นใจเย็น โลยังเหลืออยู่โลเหลือ snipe ข้างบน snipe ข้างบนเล็งเล็งยิงเร็ว โอเคโอเค ระวังหลังด้วยกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วจะหมดแล้ว บุกหน่อยบุกหน่อยบุกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ตาย โอเคกระสุนนะ กระสุนหน่อยกระสุนหน่อยตายสิวะ โอเค ของ กระสุนได้แล้ว กระเป๋า เรียบร้อยเรียบร้อย ฝากพ่อหน้าด้วยเพื่อนกระเป๋ากระเป๋าโอเคบอท F บอท F นั่งลง ลงสิโอเค ทำไมมันขุดไหลดอกจัง ทำไมตอนนั้นไม่เห็นต้องขุดเลย อีกประมาณ1 นาทีครึ่งเอ้ย2 นาที ขอสกัดไว้ก่อน120 วิ โอเคข้างนอกข้างนอก เดาให้ตรงเนี้ยแหละ กระเป๋าคงอีกนานประมาณ2 นาที ดูจากข้างบนไว้ประมาณ9 นาทีเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนะครับ ขอกระสุนหน่อยเถอะกระสุนนี่หมดไวจริงๆ พกอย่าเติมกระสุนก่อนแล้วเฮ้ย เฮ้ยไฟช็อตอย่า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 ช็อตไม่พร้อมไม่พร้อม
History.
ไม่พร้อมไม่พร้อมเฮ้ยพกทำอะไรเนี่ย เติมไหมเติมนะ โอเคขอกระสุนหน่อยครับกระสุนหมดนะฮะ แวะดูก่อนมีใครไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง ใครยิงใครแวะแถวนี้แถวนี้เอ้าโอเค ตัวประกันโอ้ตังรถอีกจะเจอละเป็นโจรยังไงเนี่ยสาวตัวประกันอีกเครื่องพังเครื่องพัง เอ้ย รอแป๊บนึง โอเคเคลียร์แล้ว อีกประมาณครึ่งนาทีอ่ะน่าจะเสร็จนะ รอก่อนหากไม่เออเลอร์เฮ้ยตัวประกันโอ้โห จะหมอบเลยตรงนี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงช่วยก่อนดิช่วยก่อนดิมุมโอ้โหไม่มุมไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหไม่น่ายืนเลย เอาวะ เอายังไงเอายังไงล่ะขอกระสุนหน่อยเถอะขอกระสุนหน่อยเถอะ ขอกระสุนขอกระสุนขอกระสุนหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน เคลียร์ยังเหรอนะเคลียร์ยัง เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ ไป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 ไม่กระสุนข้างในไม่จำกัดเลยวะ มีทางเติมมากเลยสิ เร็ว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 เจ๊งเจ๊งจะเสร็จไหมเนี่ย ตายแล้ว โอเค เอา ต่อดูซ้ายด้วยดูหลังประตูด้วยหักเยอะแยะมากเลยทำไมต้องตามตลอดเลยวะเกย์เหรอ เฮ้ย โอเคตี ไม่ตายตีอีกทีเอ้ยมุมรถโอ้ย มา โลพร้อมหากมีโล่ก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะโล่มันเพิ่มได้เรื่อยแต่เลือดมันเพิ่มยากหากไม่มียาแถมให้นะ ไม่ตายแน่นอน เฮ้ยใครยิงวะ โล่เล่นโล่เล่นโล่นี่กระโดดแบ็คพิงกระโดดหลังด้วยกระโดดถอยหลังด้วย โอ้ยโกงว่ะได้ยิงต่อหน้าเลยไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายตำรวจเป็นตำรวจจริงๆเป็นตำรวจจริง แต่บางทีถ้าไม่กลัวมันก็แย่นะครับ เสร็จยัง เสร็จแล้ว reload ก่อนโอเคโหเงินเยอะเนี่ยจะปล้นเสร็จไหมเนี่ยโอเค
Bring it to the van.
ไม่เอาอ่ะ
Right across the street.
ผมเอาแต่เงินอ่ะไม่เอาเลยตู้ไอ้ตู้อะไรทั้งนั้นอ่ะไม่ได้พกเลื่อยไปด้วย แถมเล่นคนเดียวอีกต่างหากบอทมันก็ไม่ได้ มีเลื่อยมีวางกระสุนอีก โอเค โอเคไป เก็บของครบแล้ว เป่าคุ้มกันข้างหน้าข้างหลังด้วย ระวังไฟฟ้าช็อต ตายอ่ะ เก็บคุ้มกันมันไว้ก่อนแป๊บนึง เปิดตัวนะ 3 2 1 0โอเคมีอะไรไหมมีตำรวจอยู่ ยิงสกัดไว้ก่อนซ้ายซ้ายซ้าย ขวาอยู่อีกหนึ่งตายแล้วตายแล้ว โอ้เอ้ยเอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ด้วยนึกว่าวิ่งได้ตายทำไมซูเปอร์แมนเหรอเฮ้ยสไปเดอร์แมนเนี่ย มา ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่แน่นโล่แน่นโล่แน่นโล่เออเฮ้อเออเฮ้อสลบสลบยิงยิงตามไว้ตามตามไปก่อน กัด เฮ้ย ทำไมกระเป๋านี่มันเลี้ยวได้วะ คิดเองโอเค วิ่งไม่ได้ด้วยหนัก กระสุนก่อนเฮ้ยมีใครอ้าวนึกว่า เดี๋ยวโอ้ยกลัวอะไรไม่กลัวกลัวสูงหมดเนี่ย โอเค
Come on, keep it up.
ยังไม่กลับเดี๋ยวก่อน ตอนนี้โลกครับโลกโลก เฮ้ยโลภหรือโลกเฮ้ยโลก เออช่างมันเถอะ โอเคโอเคโอเค มา นายถือกระเป๋าหน่อยสิ
That was a hell of a beating you just handed out.
มานี่เร็ว ตัวประกันเหลือ2คนแม่งช่วยเหลือกันอีกเจริญช่างมันช่างมัน ก็ยังดีกว่า ตำรวจเพิ่มขึ้นเนาะ ไปไปไป เดี๋ยว ของมาปล้นทั้งทีไปเอา 2-3 แสนก็ไม่ได้หรอกเกือบตายเสียชีวิตเกือบตาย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 ตาย ขอเข้าห้องน้ำไปก่อนนะแป๊บนึง โอเค แขนข้างหน้า ไม่มีใครยิงให้เลยกระสุนหมดอีกกระสุนหมดแล้ว อยู่โอเค แบบนี้ต้องยิงแบบประหยัดหน่อยละเอาให้แม่นนะ เอาให้แม่นนะ ตาย สลบเหรอ อีก3เลยไม่ตายด้วย ฝึกมาอย่างดีสินะ ไป ตายด้วย แหลมเลย
A hostage rescue attempt is underway.
โอเคใกล้แล้วแป๊บนึงนะ มันมาแล้ว แน่นโล่โล่ตายแล้ว
Shield down!
ไม่เราต้องพูดว่าแน่นโล่
All right, Ramblers, let's get rambling.
ต้องใจ เฮ้ยยิงเข้าไป เย็น ก็เล็งแม่นด้วย นี่หนักอ๋อเปิดเลเซอร์อย่างเดียวเลย แบบรู้งี้เอากล่องกระสุนมาดีกว่าเลื่อนไม่ลดเลย
Pretty unpleasant out there.
มีแต่โล่อะลด
You sure you want to stick around?
โอ้ตายแล้ว ขยะเลื่อนรถต้อง8ดาว เฮ้ยเมื่อกี้ถืออะไร RPG เหรอ โอ้โอ้เยอะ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 ไฟฟ้าล้วนๆนะเนี่ยอย่าให้มันช็อตนะ เฮ้ยสูตรหมดโดนตัด สูตรตัด สู้เอาดิเอาสิเอาสิ โอเคมาเร็ว
Hey, Hoxton, come with me.
มาเร็ว
Move it. The motherfucking bulldozer!
มาเร็ว
Jay, come on.
เร็วสิ
Hoxton, come along now. I got it.
กลับมาเร็ว เราจะกลับกันแล้ว คนจะกลับกันแล้วไง เดี๋ยวเข้าเราจะกลับกันแล้วเร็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 วรีบเร่งรีบเร่งรีบเร่ง ไม่มีเวลาแล้วนะ
Bulldozer!
แน่นแน่นชุดแน่นชุดเลยกลับมาเร็วสิ
Oh, shit! Bulldozer! Drop it!
พร้อม
Drop your motherfucking bulldozer!
กลับมา โอเคไปไปพอ
Jane, we're in the clear.
ต่อรถเลย อ้าวเหลือคนหนึ่งล้ม
Loot's ours.
ช่างมันยัง พอนั่นอยู่
One thing I like about bank jobs is the instant gratification.
คนได้เท่าไหร่อ่ะ
Good work.
น่าได้เยอะนะเนี่ย ล้านมีโบนัส 60,000 น่ะล้าน 150,000โอเค เลเวล8เอาเป็นเท่าไหร่เนี่ย ปัง9แล้ว เอา มี10แน่นอนนี่หนักปล้นเยอะเนี่ย เสี่ยงชีวิตเพื่อนไปคนหนึ่ง โอเค one two three ได้อะไรอ่ะ อ๋อได้เงิน แหลมเลย โอเคครับ ผมขอจบการรีวิวเกมเท่านี้ครับ <laughs> งงเลยเกมอะไรอะไรยังไง นะ ไม่บอกครับ ไม่ใช่ไม่อยากบอกหรอก ไม่รู้ชื่อเกม ชื่อเกมอะไรนะ อะไรอ่ะ White Day 2เหรอ เอ้ย White Day นั่นมันผีแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ White Day 2ดิ อะไรนะ PAY นี่มัน อะไรอ่ะ Payday 2ปะ Payday 2เปล่าจำไม่ได้ไม่รู้ครับ นะนี่ก็เกม Payday 2 นะครับ โอเค เมื่อกี้ที่ผมแคสไปก็ขอจบเท่านี้นะ คือ ก็ค่อนข้างที่จะแหลกนะฮะเกมนี้ อัดด้วยแฟลชอีกต่างหาก ไม่รู้ทำไงถึงจะไม่แหลก
Time to make that money.
ตั้งค่าก็ไม่รู้เรื่องเลย อะไรองค์ F เดี๋ยวผมมาฝึกอะไรให้ดูก่อนดีกว่า นี่ อ้าว คือเรามีระเบิดแล้วใช่ปะล่ะ แต่ความจริงมาให้เลือกด้วย นี่ ผมว่าความจริงแกล้งเนี่ย มันไวกว่าใช้เครื่องนั่นอีกครับ แต่ว่าแกล้งเนี่ย คือตำรวจมันจะมาหน่อยไม่รู้ บอทมันก็เฝ้าไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ขอมาเอาเงินอย่างนึง ผมลืมเอา ตอนมาซ้อมก็ซ้อมแต่ยิงเป้าแล้วก็กลับเลย ยิงเป้าอ่ะ เป้าอ่ะ ใช้ได้ โอ้ยนานแล้วเนี่ย แม่ ผมคิดนะเว้ย ผมเล่นเกมนี้ผมคิดว่า เอ้ย ไปหาเพื่อนอีก3คนแล้วมาปล้นนี่ว่า <laughs> ผมคิดเลย แต่ปล้นแบบเล่นกันนะ แบบว่าแบบได้เล่นสา เอ้า เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ เนี่ยผมเกลียดมันมีนะเว้ยแบบในเกมอ่ะ ผมเล่นนะเว้ย เอ้า เราเปิดเซฟตั้งนาน 2-3 นาทีได้เงินแค่ 2,000 นะครับ ไม่คุ้มนะเนี่ย แบบว่า โอ้โห เกือบตายได้ 2,000 หาไปชีวิตจริงนี่ โวยวายแล้วจริงๆ นี่เราว่า เปิดร้านได้แค่ 2,000 เองโถ่ ยังเซ็งอะครับ เอมิเซีย ผมคงจะไม่แค่ต่อแหละ แค่ถึง part 3พอละ นะ เพราะยังไงซะทุกคนก็รู้แล้วแหละ ตอนจบมันเป็นยังไงคงเล่นกันหมดแล้วอะเด็ก คือเวลาเรารู้ว่าฉากจบของเกม อ่ะ มัน เอ้า ฉากจบของเกมมันเป็นยังไงเนี่ย แล้วมันดูแล้วเหมือนแบบอาจจะดูนักเล่นเกมแบบคือเราเล่นจบแล้วไง ไม่รู้นะพวกคุณเป็นเหมือนผมเปล่าไม่รู้แต่ผมเป็นนะอย่างเช่นผมเล่นเกม อาเบะอะไรพวกเนี้ยผมจบแล้วแล้วพอมาดูคนอื่นเขา cast ใช่ปะ ดูแล้วแบบ มันงุนงิดไงไม่รู้แบบว่าเอ้ย ก็อย่างนู้นอย่างนี้ดิคือเขาเพิ่งเล่นครั้งแรกแต่เราเล่นจบแล้วไงคือเราจะรู้ว่ามันผ่านยังไง คือเราจะรู้ว่าเราผ่านยังไงไงแล้วพอเราดูแล้วมัน ไม่ค่อยสนุกโอ้นี่เงินเหรอเนี่ย น้อยอ่ะทุกปกติมันต้องอย่างนี้เด็ด1,900,000ปล้นตั้งนานได้แค่นี้ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ โอเคครับ ผมว่าขอจบการ cast เกม Payday 2 เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าผมคงไม่มี part 2หรอกนะผมไม่ทำบ่อยๆหรอกจริงๆโอเคครับ นะ ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับและอย่างนึงนะ เอ้ยผมขอพูดอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจริงอีกนิดนึงเดี๋ยวจบแล้วจบแล้วจริงๆจริงๆเดี๋ยวนิดนึงนะคือ เกะ ผม cast เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เพื่อนผมนะเพื่อนผมมันถามทำไมไม่ตั้งชื่อ channel อ่ะ หรือว่าจะให้คนอื่นเรียกว่าคุณเมกรามสิทธิ์เหรอ ผมไม่ได้ชื่อเมกรามสิทธิ์นะผมชื่อจารุวัฒน์ชื่อเล่นชื่อไอครับ ส่วนชื่อ channel เนี่ยผมขอไม่ตั้งแล้วกันนะฮะซึ่ง ก็ผมคงจะไม่ได้ cast เกมนานหรอก เดี๋ยวยังไงซะเพราะผมไม่อยากอัพคลิปช้าด้วยอะไรก็ช้าคนดูก็ไม่มีผมเลยไม่ตั้งชื่อ channel แม่งหรอก แบบว่าตั้งชื่อ channel ไปทำไมอะไรเงี้ย คนดูไม่ค่อยมีแล้วถึง ไม่รู้นะผมเริ่มท้อว่ะคนดูไม่มี แต่ผมว่าจะทำต่อไปคนถึงคนดูไม่มีแต่ไงเพื่อนเราก็ดูอะเนาะจริงๆว่า นี่คือการปลดล็อกนะครับ ชื่อ channel เดี๋ยวผมค่อยคิดมาที่หลังเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ ชื่อ channel อ่ะ เอา การปลดล็อกเนี่ยให้กด F ค้างไว้ฮะแล้วก็เกมนี้สามารถใช้สูตรได้โดยการคุณก็ไปโหลดมาเข้า YouTube ว่าโกงแบบง่ายๆ Payday 2 อะไรพวกนี้นะฮะการเรียก AI นั้นหรือใช้สูตรอ่ะ คุณจะให้คุณกดปุ่ม อะไรอ่ะจะว่าไงดีครับพูดเป็นอังกฤษบางคนก็งงไง ง่ายเลยตรงข้างๆ คีย์บอร์ดไม่เหมือนกันว่ะ มันจะมี ปุ่มอะไรอ่ะคุณเห็นปุ่ม delete ป่ะ ปุ่ม delete น่ะคือสูตรเรียก AI ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูโอเค คือผมใช้สูตรแล้วกันน่ะ กดปุ่ม delete คือเรียก AI ครับคุณกดเยอะก็จะใช้ได้เยอะครับแต่ว่า มาทีมก็อาจจะหลุดบ้างนะเป็นการเสี่ยง เกมนี้ก็ผมอัพสามารถเล่นออนไลน์ได้แต่ผมยังเล่นไม่ได้คือผม ใช้โปรแกรมโกงมาอยู่อ่ะไม่รู้ทำไมมันถึงอัพเล่นไม่ได้ครับ แล้วก็การจะใช้สูตรอะไรต่างๆมันจะได้ G4 ครับ นี่ผมกดให้ดู มันจะขึ้นอย่างนี้คือ ให้คุณกดปุ่มตรงข้างๆ delete อ่ะ ไม่ใช่ end นะฮะ end แปลว่าอะไรจบปะแล้วก็ home house ปะ
Check up on that drill.
ไม่ต้องกดนะฮะ ให้คนกด ผมจะสะกดตัวช้านะ ข้างๆ delete นะ ข้างบน delete อะสลัดคีย์บอร์ดผมนะ ให้กดปุ่ม I N S E R T ครับ ให้ทุกคนกดปุ่มนี้ หลายคนไปดูคลิปอะไรโกงแบบง่ายๆ Payday 2 บางคนบอกไม่ได้ไม่รู้ว่าทำไมอะพี่นู่นนี่นั่นนะ ตอนแรกผมเองก็ไม่รู้หรอกที่แท้มันให้กดปุ่มเว้ยขอย้ำนะ ปุ่ม delete คือเรียก AI ส่วนปุ่ม I N S E R T คือใช้สูตรต่างๆ จะปลดล็อกอาวุธปลดล็อกอะไรก็ตาม แต่หากคุณอยากจะปลดล็อกอะไรนะ skill ด้วยคุณก็ไปเพิ่มครับ คือผมเพิ่ม skill แล้วไงคุณเห็นปะที่ผมวิ่งแล้วทำไมมือมันถึงไม่ส่ายทำไมมันถึงยิงแบบเดินได้คือผมใช้สูตรอัพ skill ครับผมนะแต่ตอนเขาเล่นเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ใช้สูตรเอามาผมไม่ได้ใช้สูตรเลยนะ คือผมเล่นล้วนๆเลยผมใช้แค่ปืนที่ปลดล็อกมาแล้วแล้วก็ skill แล้วก็ชุดเกราะแค่นี้แต่ผมไม่ได้ใช้สูตรอมตะอะไรเพิ่มนะผมได้โกงนะ โอเคครับขอจบ <laughs> การรีวิวเกม Payday 2 เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย See you again นะครับ Goodbye.